สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับเพื่อนๆอยากทราบหรือไม่ครับว่าใบขับขี่หายใบขับขี่หมดอายุไม่ได้พกใบขับขี่ไปเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยจะเคลมประกันได้หรือไม่นะครับเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันนะครับ และหลายคนคงมีข้อสงสัยข้อถกเถียงกันนะครับสำหรับการเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งเนี่ยเราไม่มีใบขับขี่เนี่ยอาจจะถกเถียงกันว่าสามารถเคลมประกันได้ไหมนู่นนี่นั่นบางคนก็อาจจะตื่นตกใจต่างๆนะวันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนไปหาคำตอบและไปเรียนรู้กันว่าถ้าใบขับขี่เราหมดอายุหรือเราไม่มีใบขับขี่ไม่ได้พกใบขับขี่ไปด้วยเนี่ยเราจะสามารถเคลมประกันได้หรือเปล่านะครับฟังไว้ไม่เสียหายนะเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราจะสามารถรับมือได้นะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับ ในการเกิดอุบัติเหตุนั้นต้องบอกว่ามันก็จะมีอยู่สองกรณีก็คือหนึ่งเป็นฝ่ายถูกสองเป็นฝ่ายผิดนะแล้วฝ่ายถูกกับฝ่ายผิดจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนั้นกับเรื่องของใบอนุญาตขับขี่ช่างกิจจะมาอธิบายให้ฟังนะทุกคนนะอย่างแรกเลยต้องไปดูกรณีที่เป็นฝ่ายถูกก่อนในอุบัติเหตุนะเพื่อนๆหากเป็นฝ่ายถูกในอุบัติเหตุนะแม้จะไม่มีใบขับขี่นะเพื่อนๆฟังให้ดีนะทุกคนกรณีที่เราเป็นฝ่ายถูกในอุบัติเหตุนะทุกคนฟังให้ดีนะครับหากเป็นฝ่ายถูกในการเกิดอุบัติเหตุแม้เราจะไม่มีใบอนุญาตขับขี่หรือไม่เคยทำใบขับขี่เลยเนี่ยประกันรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองบวกชั้นสามบวกประกันชั้นสองชั้นสามนะตัวนี้จะยังให้ความคุ้มครองนะเพื่อนๆโดยบริษัทประกันจะเป็นผู้เรียกค่าเสียหายจากประกันรถยนต์ของคู่กรณีฝ่ายผิดเองนะตัวนี้ สรุปได้ว่าถ้าเราไม่มีใบขับขี่เนี่ย ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราเป็นฝ่ายถูกประกันก็ยังให้ความคุ้มครองนะตัวนี้เราสามารถที่จะเคลมประกันได้นะครับอ่ามาตอบแล้วหนึ่งคำถามนะฝ่ายถูกสามารถเคลมได้นะครับส่วนในกรณีที่สองตัวนี้ก็สำคัญนะทุกคนในกรณีที่สองถ้าเราเป็นฝ่ายผิดในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะทุกคนถือว่างานเข้าเลยนะเราไม่มีใบขับขี่แล้วเรายังเป็นฝ่ายผิดในการเกิดอุบัติเหตุอีกเนี่ยถือว่าทั้งเจ็บทั้งเหม็นทั้งเน่ารวมกันอยู่ในนี้เลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างในการเป็นฝ่ายผิดนะครับ เมื่อเราเป็นฝ่ายผิดแล้วเนี่ยในอุบัติเหตุและไม่พกใบขับขี่หรือไม่มีใบขับขี่จะแยกการพิจารณาดังนี้นะทุกคนดังนี้นะหนึ่งทำใบขับขี่มาแล้วลืมพกใบขับขี่มาอ่าทำใบขับขี่มาแล้วลืมพกใบขับขี่มาตัวนี้บริษัทประกันยังให้ความคุ้มครองประกันภัยและคู่กรณีแต่คนขับจะต้องนำสำเนาใบขับขี่มาแสดงเป็นหลักฐานต่อไปนะอ่าข้อที่สอง พกใบขับขี่มาแต่ใบขับขี่ดันหมดอายุนะเพื่อนๆดันหมดอายุนะกรณีนี้ บริษัทประกันภัยก็ยังให้ความคุ้มครองนะและคู่กรณีนะแม้ใบขับขี่ของเราจะหมดอายุก็ตามนะตัวนี้ยังให้ความคุ้มครองนะใบขับขี่หมดอายุยังให้ความคุ้มครองนะ สาม ใบขับขี่ถูกยึด เอ้าตำรวจยึดใบขับขี่ไว้ทำไงล่ะใบขับขี่ถูกยึดบริษัทก็ยังให้ความคุ้มครองทั้งผู้เอาประกันและคู่กรณีนะแม้ใบขับขี่จะถูกยึดนะครับส่วนข้อที่สี่ ข้อนี้สำคัญเลย ไม่มีใบขับขี่เนื่องจากไม่เคยสอบใบขับขี่มาก่อนเลยหากใครขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยสอบใบอนุญาตขับขี่เลยเนี่ยเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วจะไม่ได้รับความคุ้มครองใดๆจากบริษัทประกันภัยนะทุกคนในส่วนของพรบรถยนต์ และความเสียหายที่เกิดจากประกันรถที่ทำไว้แต่ยังชดเชยความเสียหายกับบุคคลภายนอกตามกรมธรรม์ที่ระบุไว้นะทุกคนตัวนี้ตัวพรบก็จะคุ้มครองเฉพาะในเรื่องของบุคคลที่ คุ้มครองตามกรมธรรม์ของพรบนะทุกคนตัวนี้ถือว่าสำคัญนะครับใครที่เคยทำใบขับขี่มาแล้วลืมใบขับขี่ใบขับขี่หมดอายุใบขับขี่หายตัวนี้ประกันยังให้ความคุ้มครองนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่เคยทำเลยเนี่ยไม่เคยมีประวัติมีใบขับขี่เลยเนี่ยเกิดอุบัติเหตุมาเป็นฝ่ายผิดต้องบอกว่าผิดเต็มๆนะครับตัวนี้สำคัญนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะเกิดประกันขึ้นมาประกันจะไม่ให้การคุ้มครองหรือว่าเคลมใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วต่อไป กรณีรถหายรถไฟไหม้รถน้ำท่วมกรณีนี้ประกันจะให้ความคุ้มครองหรือเปล่านะครับตัวนี้เมื่อเกิดกรณีรถสูญหายนะทุกคนรถไฟไหม้รถน้ำท่วมนะบริษัทประกันยังให้ความคุ้มครองนะถึงแม้ว่าเราจะไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะแต่ประกันจะให้ความคุ้มครองนะครับเพราะว่าสาเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรณีรถหายรถไฟไหม้รถน้ำท่วมนี้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสามารถในการขับขี่ของเจ้าของรถนะตัวนี้ประกันภัยก็ยังให้ความคุ้มครองนะแต่ก็จะมีการชดเชยตามเงื่อนไขของกรมธรรม์นั้นๆแล้วแต่ประกันที่เราทำไว้นะกรณีรถหายรถไฟไหม้รถน้ำท่วมบริษัทประกันให้ความคุ้มครองสามารถเคลมได้นะครับแล้ว ถ้าเราใบขับขี่หายล่ะทุกคนต้องแจ้งความหรือไม่นะใบขับขี่หายต้องแจ้งความหรือไม่นะครับหากทำใบขับขี่ส่วนบุคคลหายตัวนี้เราไม่ต้องแจ้งความนะทุกคนสามารถทำใบขับขี่ใหม่ได้เลยแต่ถ้าเป็นใบขับขี่สาธารณะจะต้องมีใบแจ้งความเพื่อยืนยันการทำใบอนุญาตขับขี่ใหม่นะทุกคนอ่าใบขับขี่หายเราไม่ต้องแจ้งความนะใบขับขี่รถส่วนบุคคลต่างๆเราไม่ต้องแจ้งความนะครับเราสามารถไปทำใหม่ได้เลยนะครับแล้วถ้าเราไปทำใหม่เราจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะเราทำใบขับขี่หายเราจะไปขอใบขับขี่ใหม่เนี่ยเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับกรณีทำใบขับขี่หายหากต้องการทำใหม่จะใช้เอกสารเพียงแค่บัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้นนะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าในระบบของกรมการขนส่งเนี่ยเขามีบันทึกข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับผู้มาทำใบขับขี่ไว้หมดอยู่แล้วนะใบขับขี่เราหมดอายุวันไหนวันที่เท่าไหร่เนี่ยเขามีให้หมดนะตัวนี้เราสามารถนำบัตรประชาชนตัวจริงเราไปยื่นกับเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งทางบกได้ทุกแห่งนะครับเพื่อขอใบอนุญาตขับขี่ใหม่ทันทีนะครับตัวนี้ ไม่ต้องเตรียมเอกสารใดๆนะเพื่อนๆมีแค่บัตรประชาชนตัวจริงใบเดียวสามารถไปยื่นได้เลยนะครับที่สำนักงานกรมการขนส่งทางบกทุกแห่งทั่วประเทศไทยนะครับส่วน ค่าธรรมเนียมในการขอใบอนุญาตขับขี่ใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะทุกคนใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ชนิดชั่วคราว สอง ปี มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สองร้อยห้า บาทนะครับใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลชนิด ห้า ปี มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ห้าร้อยห้า บาทนะครับใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะชนิด สาม ปี มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สามร้อยห้า บาทนะครับใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลชนิด ห้า ปี มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สองร้อยห้า บาทนะครับใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะชนิด สาม ปี มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับใบอนุญาตขับขี่รถระหว่างประเทศสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลชนิด หนึ่ง ปี มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ห้าร้อย กับอีก ห้า บาทนะครับวันนี้มาตอบคำถามให้เพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับถ้าเราไม่มีใบขับขี่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยสามารถเคลมประกันได้ไหมและใบขับขี่หายเราต้องทำยังไงบ้างนะครับวันนี้ช่างเกียรติมาให้ความรู้มาตอบคำถามต่างๆที่เกี่ยวกับใบอนุญาตขับขี่ที่เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุมาให้เพื่อนๆนะครับก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างกิจด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ